เป็นวินาทีที่บีบหัวใจจริงๆนะครับสุดท้ายลูกช้างก็ตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายขึ้นมาตอนที่ขึ้นมาเนี่ยแม่ยังไม่ฟื้นนะกระแต
อืม ค่ะ
แม่ยังไม่ฟื้นเนี่ยเห็นไหมเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เรียกว่าขย่มขย่มขย่มเพื่อเป็นการปั๊มหัวใจนะครับไปดูเหตุการณ์ย้อนหลังกันหน่อยตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ทีมอาสาช่วยเหลือสัตว์ป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่รับแจ้งว่ามีลูกช้างเนี่ยตกอยู่ในบ่อซึ่งเป็นท่อพักในรีสอร์ทในพื้นที่นี่แหละก็เลยวางแผนกันช่วยเหลือนำทีมโดยคุณหมอโบนะฮะโอ้ต้องชื่นชมเลยคุณหมอโบสัตวแพทย์หญิงชนัญญาการจนะสาขาสัตวแพทย์ประจำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งการจะเข้าไปช่วยลูกช้างเนี่ยมันต้องแยกแม่ช้างออกมาก่อนไม่งั้นอันตรายนะครับทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยยิงยาซึมใส่แม่ช้างซึ่งหลังจากที่ถูกยิงยาซึมแล้วเนี่ยนะครับแม่ช้างที่เฝ้าลูกอยู่บริเวณปากบ่อก็ก็เลยพลัดตกลงมาในบ่อด้วยนะฮะพลัดตกลงมาเลยอ่ะฟังเสียงของเจ้าหน้าที่กันหน่อยครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อยิงยาเข้าไปแล้วปรากฏว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำมันดินมันมันทรุดตัวลง
อืม
อ่าช้างเนี่ยพอดีอ่ามันเริ่มเริ่มอยู่กับที่ละน้ำหนักก็เลยทิ้งตรงตรงนี้มาดินมันลื่นสไลด์ลงไปแล้วก็เขายืนอยู่ตำแหน่งใกล้บ่อมากเขาคลานเข้าไปหาลูกเขาใช่ไหมเขาเลยลื่นลงไป
ครับ อืม อืม ครับ
อ่าลื่นลงไปไปพาดอยู่ตรงปากบ่อ
ครับ
อ่าไม่ถึงก็ไม่ขายังไม่ถึงพื้นด้านล่างของบ่ออ่าคาดอยู่ปากบ่อแต่ว่าเป็นจังหวะดีเหมือนกันที่ท้องเขาย้อยลงไปด้านล่างลูกเขาเลยหิวนมก็เข้ามากินนมที่เราเห็นขณะที่เราช่วยเราก็เห็นลูกเขามามาดูดนมแม่อยู่ในในในบ่อตลอดเวลา
อืม อืม ครับ อืม